พี่หนูอยากกินไข่แบบในคลิปเนี้ยค่ะ
อ้าวไข่เกาหลี
เขาทำไงอะพี่เขาเอาไข่ไปใส่ในกระทะ
ใช่
ค่ะแล้วเขาก็อะไรอะคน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 
เขย่าเขย่าเขย่าใช้ตะเกียบ
ใช่
คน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 ไฟอ่อนๆใช่
แล้ว เขาก็ม้วนเหรอพี่ม้วนใส่ซอสไว้ตรงกลางยาวๆม้วนม้วนม้วนเข้ามาแล้วก็ม้วนอีกฝั่งหนึ่งเข้าไป
ใช่ ครับ อืม
มันกลายเป็นเขาเรียกไข่อะไรพี่แบบเนี้ย
ก็เห็นมันเป็นอะ
ไข่ลาวา
ใช่เหรอ
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
เหรอแต่มันเป็นของประเทศเกาหลีนะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็มาวางบนข้าวแล้วก็ผ่าออกปั๊บมันก็แบะออกอย่างเงี้ยสวย
ไข่ฟูจิถ้าเป็น
เนาะ
ไข่ภูเขาไฟกระจิฟูจิ
เกาหลี
<laughs> ลองทำกันดูค่ะ
เอามาลองดู
สวยค่ะ
เท่ดีนะ
ค่ะ
หนูตีไข่เดี๋ยวพี่ตั้งไฟอ่อนๆไว้รอ
ตีไข่ก่อนนะคะ ค่ะ
ดีปะเขาใส่เนยด้วยเหรอครับ
ได้ ใส่หลอกกระทะค่ะพี่
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรนะหนูเนาะเพราะเขาใส่ซอสทีหลังพี่ใส่เนยตีได้เลย
ใช่ค่ะ
หนูตีไข่เสร็จแล้วใส่เนยเลยครับ
ใส่เนย ค่ะ
อู้ มาเดี๋ยวพี่เปิดไฟแป๊บ อ้าวใส่เลยครับ อย่างงั้น
ไฟมันอ่อนไปไหมพี่
ไม่น่าอ่อนนะแต่ถ้าแรงแล้วมันจะเห็นปะ
อ๋อมันไวเนาะ
ใช่ครับมันไว
ถ้าเป็นแก๊สเขาจะเขย่ากระทะไปด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่
แต่ว่าอันนี้เราเป็นไฟฟ้ามันก็จะแบบ
ใช่เราก็ทำอย่างนี้ก็พอ
ค่ะ
แค่รอมันค่อนข้างสุก
เหมือนไข่ขยี้อะไรประมาณนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับต้องปรับอุณหภูมิไฟให้ดีนะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ค่อนข้างร้อนหน่อยสัก100 องศาอะไรเงี้ย
ขยี้จนกว่าจะเป็นวุ้นนะคะ
ใช่เนี่ยจะเป็นวุ้นเริ่มเป็นวุ้นละ
พอขยี้ได้เป็นวุ้นนะคะเขาก็
ครับ
ค่อยๆตะล่อมให้มันเป็นกลมๆค่ะพี่
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแล้วเขาก็รอให้ไข่เริ่มฟักตัวเอ้ยไม่ใช่
อืม
ให้ไข่สุกนิดนึง
อ่ะโอเคใส่เลยเลยครับ
แล้วก็ใส่ซอสนะคะ
ครับ
โอ๊ยมันกระเด็น พอแล้วนะ พอตะล่อมไปเรื่อยๆพี่
ครับ เงี้ยนะ
ค่ะ
ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตะล่อมตรงนี้เลย
ไม่ใช่ค่ะพี่เขาต้องไปอย่างนี้อีกรอบนึงค่ะอย่างนี้
ลองที่
แบบนี้เนี่ย แต่ว่าของเรามันจะแข็งหน่อยใช่ไหมแล้วเข้าไปอย่างนี้มันจะเป็นไม่เป็นลาวาก็อีกตรงนี้เนี่ยพี่ แล้วเขากลับ
กลับ
พี่จัดการกลับเลย
<laughs> จะเป็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้ในนี้เขาทำแบบนี้เนาะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
แล้วเขาปุ๊บไปอย่างนี้เนี่ย
ปุ๊บ ได้ละ
แค่นี้ค่ะ พอเสร็จแล้วเขาก็วางบนข้าวได้เลย แต่ว่ามันจะไม่มันก็จะเกรียมประของเขาไปนิดนึงเนาะ
สุกไปนิดนึงครับ
นี่
มาแล้วก็ผ่ากลาง
ผ่ากลางแบบนี้นะคะ
ครับ
แบบนี้ ไม่เห็นจะเพแบบนั้นเลย
<laughs> ก็สวยนะหนูก็ผ่าอีก
<laughs>
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ แต่เพียงแต่ว่าไม่สวยเหมือนเขา
มันเหมือนแห้งมาหน่อยหนึ่งเนาะ
ใช่
ใช่
เอาชิมเลยหนู
ไหนลองชิมดิ หนูให้พี่เอาส้อมนะคะ
หนูตะเกียบ
หนูเป็นจีนค่ะจีน
นี่ก็เป็นอาหารเกาหลีเขาก็ใช้ตะเกียบเอาแต่ไข่ก็ได้ครับ
เขาใช้ตะเกียบใช่ไหมคะพี่
เชียส
เชียดเอ้ อือหือ
นุ่มเนาะ
หอมเนยพี่เค็มเนยหอมเนย
ไข่ก็นุ่ม อร่อย ยอด
ใช้ได้
แต่ต้องไม่ให้แข็งขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ลองทำ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวินวินด้วยนะคะ
ครับฝากด้วยครับ
คลิปนี้เราลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ